พีชซ่าเตาถ่านทานแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วแซ่บจริงสาวเขาด้วย แป้งให้ไปหาซุปเปอร์มาร์เก็ตมีขายครบครันเครื่องมันมากมายได้ดังใจน้อง แป้งวางให้ช่างแต่งหน้าซอสพิซซ่าทาปาดให้น้ามายองเน็ตรอง หอมใหญ่ไม่เผลอมะเขือเทศเถอะพริกสอง กุ้งนางใส่อย่างน้ำมองสีทองสับปะรดวาง ออริกาโนหน่อยหนู มอสซาเลลาชีสอยู่ปูใส่ยาให้มันวาง ใส่ กรอกแคมแจมที่มีวังโรยเกลือเนื้อหน่อยค่อยวางเหมือนยางยางปลา พีชซ่าตาย่างไฟแล้วร้อนเพียงแผ่วแผ่วกลบขี้เถ้าเข้าเตาไฟ อย่าลืมปิดฝากลับไปกลับมาด้วยไหม รู้ตัวหรือเปล่าว่าใคร จ้องจะกินน้อง <laughs>